งอื่นมันลอยไปแหม กินเป็นหรือแกงทอง
ปลาชิงช่างกับปลาทอดขมิ้น
รับเลยค่ะ
เอาเป็นโถหรือว่าเอา หั่นดู
ได้ค่ะ
ใครแนะนำมาลูก
แต่คนใต้ไม่มีแกงเหลือง จริงมากเลย แกงไหวปะ
อันนี้อร่อยไหม
เออ นี่เราก็สั่งเหรอ
ใช่
อ๋อจะกินกันหมดไหมวะ
เฮ้ยมึงมันเยอะมากเลยนะ เกินไปป้า ไม่หมดหรอก
ไม่หมดเหรอ
เราดีใจ
ดีใจมาก
ใช่ ลองชิมดูก่อนนะว่าจะเอาไหม
ได้ได้ได้
อาจจะมาบ่อยก็ได้แม่
โอ้ยดีเลยลูก
คอยดูนะแม่นะ
กินหมาร้องไห้
เออ จะหมดไหมอ่ะเพื่อน โอ้โห
หมดไปไหนหมด